สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องงามโชคบุกลา Family นะคะ วันนี้ แม่ควานก็จะพาน้องปูเป้เนาะมา กราบสักการะย่าโมนะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสแวะมานะคะ ก็เลยถือโอกาส สักการะย่าโมกันเนาะขอพรนะคะ ขอพร เพราะว่าปีที่แล้วเราก็มาขอพรเนาะปีนี้เราก็มาขอพรอีกนะคะ2 ปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้วสิ2 ปีที่แล้ว เดี๋ยวตามกันไปดูเลยค่ะว่าน้องปูเป้จะขอพรอะไรนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ
ค่ะพบกับน้องปูเป้เช่นเคยในช่องน้ำโชคกับ Family นะคะ วันนี้มารับพี่พลอยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มา
เรียบร้อยสวยงามครับ ถ่ายครอบครัวไว้ดูนะครับ
มาไหว้ขอพรย่าโมค่ะ
นะคะ ไปค่ะ น้องปูเป้ไหว้ก่อนเลยนะคะ ตามกันไปดูนะคะ ขอพรย่าโมนะคะ วันนี้น้องปูเป้มาขอพรย่าโมนะคะ โอ้แดดออกเปรี้ยงป้างเลย น้องปูเป้มาขอพรอะไรเนาะนะคะ
ได้เลยครับได้เลย สวยๆชัดๆนะครับรอรับได้เลย
สาธุสาธุนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสังฆมังอันตาสันติพุทธายะ ธัมมัง ธัมมังธัมมังสังฆมังอันตา สันติพุทธยา ธัมมังธัมมังสังฆมัง สันติ พุทธายะ สาธุ อ้าวปูเป้เอาอันนี้ออกลูก เนี่ย แผ่นนี้ของหนูน่ะ เอาออก แล้วก็เอาพวงมาลัย เอาดอกไม้ไปใส่พาน ลุกขึ้น
คุณย่าเป็นได้ดีนะครับถ่ายรูป
ปักธูป คนเป็นคนดีของครอบครัวนะคะ ปักให้แม่ปักให้แม่ด้วยลูก ค่ะ โอเคมา ค่ะในดอกไม้วางบนนี้ค่ะ วางให้แม่ด้วยค่ะ โอเค
อันนี้เอาไปทำอะไรแม่
นั่นไงเปะบน แผ่นทอง นี่ก็จะเป็นแผ่นทองเนาะ ขอพรนะคะขอพรย่าโมเนาะโอ้นะคะ แดดเปรี้ยงป้างเลยเนาะคนก็มาเยอะอยู่นะคะ
วันนี้วันดี
วันนี้วันดีบ่ พี่เป้บอกวันนี้วันดีนะคะ วันนี้วันดี อะไร คนเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คนเยอะนะคะ นี่นะคะเขาก็มาแก้บนเนาะน่าจะเป็นการแก้บนนะคะ นี่
ใครเยอะจังเลย
เขามาแก้บนเลยลูกเห็นไหมเขามี พาน ชานหมาก นี่นะคะ ทำการอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองแบบนี้นะคะ จ้าเอาให้เลยค่ะ
แม่หนูจะปิดยังไง
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนจะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ให้แม่แม่ FC แข็งแรงเหมือนกัน มีโชคมีลาภเหมือนปูเป้เหมือนกันไหนไปไหนแล้วนะลูก
มันปิว
ถือจับดีๆจับแบบนี้ จับนี่ไว้ด้วยลูก อ้าว เปะเปะตรงดาบเลยเปะตรงดาบ นั่นฟาดฟัน ภัยอันตรายทั้งปวงภัยศัตรูหมู่มาร นะคะโอเค สาธ
กินกุ่อนแม่
จ้าเอากินตรงนี้ค่ะ สาธุสาธุนะคะ อันนี้สิเป้ขอพรอะไรลูก ขอพรอะไร
หนูขอพรให้หนูเป็นเด็กดีแล้วก็เรียนเก่งๆสอบได้ที่หนึ่งทุกปี
โอ้สอบได้ที่หนึ่งทุกปี
และก็ขอให้หนูเป็นคนรวย
โอ้ขอให้หนูเป็นคนรวยโอ้โหปูเป้ขอให้หนูเป็นคนรวยนะคะ อะไรได้ขอพรให้แม่แม่ FC ไหม นะคะปูเป้บอกว่าขอพรให้แม่แม่ FC ด้วยนะคะขอพรอะไรให้แม่แม่ FC
ให้แม่แม่ FC ร่างกายแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา ขอสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ สาธุ
สาธุนะคะน้องปูเป้ก็ขอพรให้แม่แม่ FC ด้วยนะคะวันนี้มารับพี่เนาะ มารับพี่ก็เลยมาขอพรด้วยนะคะ
มีมาลัยมีน้ำมันก็คนละขวดนะครับเชิญ
นี่นะคะ สาธุสาธุเนาะ กราบก่อนปูเป้กราบก่อน
เสร็จก็ยกขึ้นนะครับ
อ้าวนะคะกราบก่อนค่ะ จ้านะคะ สาธุนะคะ ใน FC ท่านใดนะคะ
ซ้ายขวานี่จะมีคำอธิษฐานนะครับคุณย่านะครับบูชาคุณย่าซ้าย
ท่านใดจะแวะมากราบสักการะก็มากันได้นะคะช่วงนี้เขาก็เปิดให้กราบสักการะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สา
เอา
มาเนี่ย แล้วก็มีห้องน้ำด้วยเหรอ
นั่นไงป้ายห้องน้ำ โอ้ดูตา <laughs> ตาก็ไปจับมัน <laughs> อะไรตา
มาดูทาง
อะไรโอ้คุยกันเหรอ
เอาทางไหนเอาทางไหนเลือกเอาทาง
เอาทางไหนล่ะ
ห้องน้ำชายตัวฝั่งนี้
ไม่ใช่ ผู้ชายผู้หญิงด้วยกันนั่นคนละข้าง
ว่า
ไป ถูกใจพวกเขาเลยนะ อะไร
ห้องน้ำ
เอาไปเข้าห้องน้ำไหมนี่
ไม่
เอางั้นหนูรอข้างนอก
ห้องน้ำ3 บาทกระดาษ1 บาท
อืม มันสมัยแต่ก่อนเลยเนาะ ปูเป้วิ่งตามมาแล้วนะตอนนี้ มาหลังเพื่อนเลย ค่ะ กลับบ้านเลยเหรอ
ใช่
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะเอามาทิ้งนี่ก็ดีแล้วเป้วิ่งสักไกลเลย
ไม่รู้เนาะ
แม่บอกว่าโทไอ้นี่ก็มีข้างหน้านะ มอนสวัสดีครับ ไหนมอนมาสวัสดีแล้วนะคะ วันนี้หนีเที่ยว วันนี้พี่เป้กับแม่หนีเที่ยวนะคะ หนีมาโคราช หนีให้ลาอยู่บ้านนะคะ ไดมอน เนอะ อันไหนรถตา ตอนนี้แม่ขวัญก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด ชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของงามโชคปักหลา Family นะคะ ระหว่างทางมาก็ฝนตกเนาะนี่ดูเหมือนฝนจะตกอีกแล้ว